สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด สาม คิวครึ่งนะฮะลูกค้าครับมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักนะครับของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะเจ้าตัวรุ่น หก อย่างนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถนะฮะที่ตรงกับศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์ณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับนี่เป็นรถรุ่นตรงศูนย์บ้านเรานะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรถรุ่นตรงศูนย์เนี่ยแน่นอนเป็นรุ่นใหม่เนาะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะใช้งานนะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะครับอ่าไม่ได้เป็นเครื่องเล็กเลยนะเป็นเครื่องคอมตัวใหม่และแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่เป็น common rail แล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะฮะพวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับผมมาทำงานไวขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะนี่สวยๆเลยนะครับเบอร์ยางนะฮะเขาก็จะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะฮะตามสายรถตักสามคิวครึ่งของ KOMATSU นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเกียร์กันหน่อยนะครับในส่วนของเกียร์ของเขาตัวนี้ตามสายรถตักไซส์ใหญ่เลยเขาจะมาเป็นเกียร์ torque นะฮะลูกค้าครับอ่าระบบเกียร์ torque นะฮะ manual manual แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้มาให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูอีกทีนึงนะครับณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์ของเขากันก่อนนะครับ อ่าเป็นเกียร์ torque แบบนี้เลยสภาพเกียร์ก็แห้งๆสวยๆดีปกติหมดเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะฮะนี่หล่อมากคันนี้นะครับนี่แล้วก็พัดลมด้านหลังก็แน่นอนนะจะใช้งานเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่เช่นเดียวกันนะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่ก็ถือว่าดีมากๆอ่ะเปิดดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผมมาเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นสภาพหน้าตานะฮะในส่วนของฝั่งเทอร์โบของเขานะครับลูกค้าครับนี่นะฮะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเดินอ้อมมาเปิดฝาเครื่องอีกฝั่งหนึ่งให้ดูด้วยนะครับผมนี่อันนี้เป็นฝั่งหัวฉีดนะครับชึบ นี่ ครับผมก็มาแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็นิ่มนะฮะแน่นนะฮะเงียบดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะแขนเนี่ยรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับลูกค้าครับอ่ะโอเคเดี๋ยวตัดขึ้นไปด้านบนกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มกับระบบเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะลูกค้าครับของเจ้าตัวสามแปดศูนย์รุ่นหกคันนี้นะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับชึบอ่าพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ control จะเป็น control คู่แบบนี้นะลูกค้าครับขึ้นลงหนึ่งตัวคว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูก่อนเลยนะครับนี่ก็กดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าแรงปั๊มถือว่าแรงดีพร้อมลุยเลยตัวนี้นะครับนี่ยกแขนให้ดูด้วยนะครับ อ่าก็ทำได้งานได้ไวตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะตัวนี้นะครับอ่ะมา test เกียร์กันต่อในส่วนของเกียร์ตามสไตล์เกียร์ torque นะฮะเขาจะมีมาให้ทั้งหมดสี่เกียร์แบบนี้เลยนะครับเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่ตามนี้เลยแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันนะฮะของเกียร์ออโต้กับเกียร์ manual ที่เราสามารถเลือกใช้งานได้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่สามารถเลือกใช้งานได้ง่ายด้วยการหมุน volume แค่นี้เลยนะครับอย่างถ้าเกิดเป็น manual เนี่ยก็คือตรงตัวเลย manual ตามนี้นะฮะปรับเกียร์ตามมือถ้าเป็นออโต้มีสองระดับนะฮะมี auto low กับ auto high นั่นเองนะครับก็สามารถเลือกปรับใช้งานได้แล้วแต่หน้างานและก็แล้วแต่คนขับถนัดได้เลยนะครับอ่ะวันนี้จะมาลองแบบ manual ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ลองถ่ายนะฮะใช้เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่ให้ดูก่อนนะครับโอเคเริ่มเลยนะฮะถอยหลังนะครับหนึ่งนะฮะ สอง สาม สี่นะครับนี่นะฮะครบนะฮะเบรกดีนะครับอ่ะเดินหน้ากันบ้างนะครับปื๊ด หนึ่งนะครับ สอง สามปื๊ดสี่นะครับนี่ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะลูกค้าครับเบรกดีนะฮะเหยียบทีเดียวก็อยู่เลยนะฮะแต่ยังไม่หนำใจเดี๋ยวลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะเหยียบไปรอรอบไม่นานนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะตัวนี้นะครับนี่เดินหน้าอีกทีนึงนะฮะปื๊ดนะครับ นี่นิ่มมากนะครับบอกเลยพร้อมลุยพร้อมใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็พวก control นะฮะปั๊มพวงมาลัยนะฮะความนิ่มความคล่องตัวต่างๆของชุดพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็ยังทำงานได้นิ่มนะแล้วก็มีความคล่องตัวที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับพวกนี้นะจะไม่ได้ขับแบบหนืดขับยากเหมือนรุ่นเก่าแล้วนะฮะด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะขับได้นิ่มคล่องตัวแล้วก็ขับได้ง่ายสบายมากๆนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOMATSU WA สามแปดศูนย์รุ่นหกคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่า แห้งสดทั้งคันนะฮะพวกจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็พวกปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะไม่แพงด้วยนะฮะช่วงหลังกลางเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากวันนี้กับตัว KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ หกคันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ